ชิ้นต่อไปเป็นของ ใครอ่ะ พี่แกงส้มเอาของหมอนไม่ใช่ของใช่ของตัวเองหรือเปล่า
ของพี่ ค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวแต่ แต่จะบอกว่าเนี่ยมันมันมีความพิเศษให้แกงส้มพูดให้ฟังดีกว่าว่าของชิ้นนี้พิเศษอย่างไร
คือของชิ้นเนี้ย
อะไรล่ะ
คือมันอยู่ในรถผมตลอดเวลาแล้วก็เวลาเมื่อยผมก็จะมาอย่างเงี้ยเวลารถติดนะครับเราก็จะ
ครับ อ่ามีน้ำลายบูดแกงส้มอยู่ในนี้ไหม
ยิ่งกว่าบูดอีกครับเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ก็จะแบบก็คือมันอยู่ในรถผมนานมากแล้ว
คือคือเป็นของรักนี่แหละถ้าเกิดสมมติว่าเดินทางไปไหนก็จะมี
ไม่ ไม่ ไม่ซักด้วย
เออ
เออนะฮะ
กลิ่นเหม็นสาบด้วย
เออเฮ้ยพี่ผมยังไม่ตายเออนะฮะ
ฮะได้ไหม
ไม่รู้ว่าอยากได้หรือเปล่านะครับถ้าได้ก็อยากได้ครับ
เขาจับฉลากเธอเขาจับฉลาก
อ๋อนะฮะ อ๋อแล้วฮะโอเคครับ
จับเลยค่ะ หมายเลขอะไรหมายเลขอะไร เลขอะไรดีอ่ะอันเนี้ยให้ได้เลขอะไรดีอ่ะ
เฮ้ย
ใบให้ว่ามีเลขศูนย์
เลขเจ็ดแล้วก็เลขสี่ครับศูนย์เจ็ดสี่ครับผม
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดสี่ครับ เอ้า music มา
เฮ้ยเฮ้ย
อ่าโอเค
เอาละฮะ
ครับผม
แกส้มต้องไปเต้นอีกรอบ
เอาแหวกครับแหวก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  เฮ้ย
ฮิฮิฮิ ฮิ
เต้นด้วยครับเต้นด้วยครับเต้นด้วยครับ เฮ้ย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 
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนจ้ะถ่ายรูปก่อน
เออถ่ายรูปหน่อย
นะฮะ
นางเท้าไฟไงอยู่นิ่งไม่ได้รับเสร็จต้องเดินเลย
ครับ
นี่คุณอุ้มระวังแถวข้างหน้าเตรียมฉกมานี่เลยน่ากลัวมากแฟนคลับแกงส้มเตรียมแบบ
ขอบคุณครับ เอ่อ
ระวังแฟนคลับแกงส้ม
ระวังว่าไม่ยอม
เอ่อโทษนะครับถ้าได้ไปเอ่อไปล้างคอด้วย
ด้วยนะ
เดี๋ยวคอเป็นผื่นนะฮะเมื่อกี้คล้องไปแล้วเรียบร้อย
คนต่อไปนะคะของคนต่อไปนะคะ
ครับคนต่อไปเลยครับ
ต่อไปเป็นของใครคะ ของน้องโม
โอ
อ๋
้
โมไม่มีของมาแปลว่าจะให้ตัวเองนะ
อ
นี่นี่อยู่บนหัวอยู่บนหัว
คะโอ้ อยู่บนหัว
นี่ หัวค่ะ น้องโมนะคะ
นี่นะพูดถึงความพิเศษเลยค่ะโม
คือโมเป็นคนที่ใส่หมวกตลอด
อ่า
ใส่ใส่หมวกชอบใส่หมวกแล้วก็คือหมวกเนี่ยโมรักทุกใบเท่ากัน
ใส่
อ่า
ก็คือใบนี้ก็ก็เอามาเลือกมาใบหนึ่งค่ะ
อืม
มันมีความพิเศษไหมหมวกใบนี้ชอบลายชอบสี
ฮิปฮอป
โมชอบสีดำค่ะเป็นปกติก็ก็ใส่ง่ายดีค่ะ
ชอบอะไรไหม ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวนะพี่พุธเดี๋ยวพุธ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 พี่โมเอง
พูดนี่โมนะ
ครับครับโทษครับ
ทำไมทำไมทุกคนแกล้งโมเนี่ย
น้องพูดอยู่น้องพูดอยู่
เออ
ไม่ฟังโมเดี๋ยวโมด่านะ
อ่ะอ่ะจับจับจับเออ
โมมันพร้อมเหวี่ยงนะ
เออไม่ต้องด่าหรอกแค่หันมามองก็กลัวแล้วอะ
เออ
ตา
จริงๆไม่มีอะไรนะครับเป็น
รบกวนรบกวนโม
เฮ้ย
character เฉย
ค่ะเลขด้วยค่ะ
นี่โมเอง
หนึ่งสองหกค่ะ หนึ่งสองหก
หนึ่งสองหกหนึ่งสองหกค่ะ
ไปครับ มา
เย้
music music มา
เฮ้ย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  เจอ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 
ๆมาแล้วโอ้เต้นมาแล้ว
เต้นด้วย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 
เฮ้ย ไม่เต้นไม่รับของ เต้นด้วยเต้นด้วย
เอ้ย
ยินดีด้วยนะคะ
เต้นกลับ เดี๋ยวเต้นกลับด้วย ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ขอบคุณครับ
แสดงความยินดีด้วยค่ะ ได้หมวกไม่ happy เท่าได้กอดโมจ้า